คุณมีความรู้สึกยังไงกับผู้หญิงเนี่ยที่ไปห้อมล้อมคอยแห่แหนแตนแต้ไปกับพระหรือตลอดจนนั่งเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่กับพระเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกยังไง
จะวิเคราะห์ก่อนค่ะอาจารย์ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถึงได้มาตรงนี้เพราะชอบคิด เท่าที่สัมผัสได้มักจะเป็นคนที่มีปัญหา มีปัญหามีความอ่อนแอบางอย่างถึงได้มาพึ่งอะไรจากภายนอก
หนึ่งมีปัญหา
อาจารย์ หนึ่งมีปัญหา
ส่วนจะเป็นปัญหาอะไรนั่นวะ
ไม่จำไม่จำเป็นว่าต้องอกหักรักคุดอะไรมามีปัญหา
อาจจะมีปัญหาในครอบครัวอาจจะปัญหาอะไร
มีปัญหาลูกตาปัญหาธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หาที่พึ่งไม่ได้ต้องมาพึ่งพระเจ้า
อ้าวนั่นแล้วทำไมต้องมานั่งเฝ้ากันอยู่ทั้งวันทั้งคืนน่ะก็มาหาชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้ แล้วทำ
นั่งเฝ้าทั้งวันทั้งคืน
เออทำไมต้องเป็นอย่าง
มีด้วยเหรออาจารย์
มีใกล้ชิดแบบเหมือนเป็นออกหน้าออกตาบางคนอยู่วันหนึ่งเช้าสายบ่ายค่ำผมเห็นเนี่ย
แล้วเขาไปทำอะไรอาจารย์
ก็ไปนั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้นใครคุยก็นั่งคุยอยู่อย่างนั้นเป็นโยมใกล้ชิดอยู่งั้นนะสี่ซ่าห้าคนอย่างนั้น
อ๋อไปช่วยงาน
เหรอ
ไปช่วยงานหลวงพ่อ
อ่าอ่า
เผื่อหลวงพ่อมีงานอะไรที่ต้องทำต้องติดต่อต้องเตรียมเอกสาร ต้องประสานงานมันอาจจะมีงานของวัดนะคะงานของวัดที่เป็นงานใหญ่ที่ต้องอาศัยคนที่เป็นทีมงานที่ต้องช่วยงาน
เอาแล้วทำไมคุณไม่ไป
บางทีมันต้องมีบางทีมันต้องมีค่ะ
อ่าแล้วทำไมคุณไม่ไปอยู่ไปช่วยทำ
ไม่มีเวลา
อ่าแล้วเขาว่างหรือไง
เขาว่าง
หนึ่งมีปัญหา
มีปัญหาสองไปช่วยงาน
สองเขาว่า สองไปช่วยงานว่าง
ไปช่วยงานค่ะ
อ้าวแล้วไปไปมามาทำไมคุณต้องไปรักกับท่าน
เอ้า ใครเขาบอกว่ารักอาจารย์
อ้าวก็เคยเห็นต้องไปรักพระไปได้เสียกับพระนั่นแปลว่าต้องเกิดจาก
แสดงว่าใกล้ชิด ใกล้ชิดใกล้ชิดเกินไป
เหรอ
ใกล้ชิดเกินไปค่ะอาจารย์
คุณว่าเป็นผู้หญิงที่น่าอายไหมที่เกิดได้เสียกับพระ
ก็น่าอายค่ะ น่าอายไม่น่าที่จะยอมรับได้แต่เพียงแต่ว่าพยายามที่จะเข้าใจว่ามันเกิดนาทีนั้นได้ยังไงเท่านั้นเองแต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกันนะคะอาจารย์กรณียันตะนั่นก็ปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ
เอางี้มัน
อ่ะกรณีล่าสุดนี่ก็ไม่เหมือนกันนะ
นิกรนิเกินอะไรก็แล้วแต่
ไม่เหมือนกันนะอาจารย์แต่ละคนแต่ละคน
เอาเอาละ
ถามว่าอายไหมนะอาย
ผู้หญิงเนี่ย
แต่เหตุปัจจัยแต่ละคนความอ่อนแอแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ผู้หญิงก็อาจจะต้องร่วมหลับนอนกับผู้ชายคนใดคนหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องของโลกมนุษย์ล่ะ
อือฮึ
แล้วผู้หญิงเนี่ยไปร่วมหลับนอนกับพระเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติเลย
ผิดสิ ผิดสิอาจารย์
ใครผิดปกติพระผิดปกติหรือผู้หญิงผิดปกติ
ผิดทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ แต่ไอความเข้าใจของผู้หญิงไงคิดว่ามันจะจบแค่นี้ และพระและส่วนใหญ่พระพวกนี้นะคะจะบอกว่าจะสึกเพื่อมาอยู่กับผู้หญิง
ผมจะบอกได้ไหมว่าคุณไม่ไปยุ่งกับท่านไม่ไปใกล้กับท่านไม่ยอมเปิดผ้าถุงให้กับท่านท่านก็ทำอะไรคุณไม่ได้
อ้าวอาจารย์ก็ว่าผู้หญิงแต่ฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะ ไม่ได้นะอาจารย์
คุณอยู่ ท่านอยู่ที่วัดเนี่ยผมอยู่ที่วัดเฉยๆผมนั่งอยู่ที่กุฏิเฉยๆ
อาจารย์ อาจารย์
แล้วคุณเนี่ยมาหาผมที่กุฏิมาใกล้ชิดผมมารับใช้อย่างนู้นอย่างนี้แล้วคุณก็มาเปิดผ้าถุงให้ผม
เอ้ยมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นอาจารย์จำกรณีจันทิมาได้ไหม จันทิมาเนี่ยอยู่อยู่ศาลาต่างหากนะ ไม่เกี่ยวเลยนะ เดินลงมาหาที่ศาลาบนเขานะ จันทิมาตกใจนะอาจารย์
แต่คุณก็ไม่อยู่
จันทิมาตกใจนะ
เอะอะโวยวายซะไม่ได้เลยครับ
จันทิมาตกใจมากแล้วก็บอกว่าจะเลิกไงจะมาอยู่จันทิมาคนเดียวไงอาจารย์ และไอ้ล่าสุดนี่อายุสิบสี่เองเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่กับยายยากจน
เอาละ
มันแต่ละเคสไม่เหมือนกันถามว่าผิดไหมผิดแต่ถามปัจจัยของความ ความโง่ของคนเนี่ยมันมีเหตุที่มา อายุสิบสี่อาจารย์จะเอาอะไรกับเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่สั่งสอนจนก็จนมาโดนจิ้งจอกสังคมบอกจะให้ทุกอย่าง
เอาพอรับฟังเหตุผลของคุณได้ แต่ในความรู้สึกของผมนะ
<laughs> รับไม่ได้แต่เข้าใจได้อาจารย์
ผมมีความรู้สึกว่า เอาละถ้าเด็กเนี่ย
อืม
จะไปกระทำความผิดเพราะโง่เขลาปัญญาแล้วโดนพระหลอกนั่นเป็นอีกเรื่องนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นผู้ใหญ่อายุสี่สิบ ห้าสิบสาวแก่แม่ไม้อะไรก็แล้ว
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ผมเรียนตรงๆว่าในความรู้สึกผมว่า ถ้าเราไม่เปิดช่องให้พระนะ พระเนี่ยท่านมีวินัยมีวัดปฏิบัติยิ่งเป็นพระผู้ใหญ่ที่คนเคารพนับถือนะ
ค่ะ
ท่านจะระมัดระวังมากนะคือกลัวว่าถ้าวันหนึ่งเกิดมีอะไรกับผู้หญิงมาเนี่ยจบกันชีวิตนี้
ค่ะ
เพราะนั้นจะต้องเป็นเรื่องการลึกลับหรือเป็นการปกปิดอย่างมากอยู่แล้ว
อือฮึ
เผอิญ ผู้หญิง ไปเปิดช่องให้ท่าน
โทษแต่ผู้หญิง ทำไมโทษแต่ผู้หญิงอะ
ท่านเนี่ย ท่านเนี่ยกลัวอยู่แล้วกุฏิก็มีแต่พระพุทธรูปเต็มไปหมด นะฮะ
แน่ใจเหรอว่าท่านกลัวอยู่แล้วอะ
ท่านนี่กลัวอยู่แล้วผมนี่ถ้าบวชพระผมนี่บวชพระนี่รู้ ผมนี่เคยบวชเณรมาระมัดระวังอยู่แล้วแค่จะทำอะไรผิดนี่เราก็กลัวคนจะรู้
เป็นพระมายี่สิบปีเจอผู้หญิงมาตั้งไม่รู้กี่ร้อยคนเห็นหน้าก็รู้แล้วว่ามานี่หวังจะมาทำอะไรถามว่าดูไม่ออกเหรออาจารย์ ว่ามาไม้ไหน
ก็คุณจะมาไม้ไหนก็
ป้องกันตัวไม่ได้แล้วดูหน้าเนี่ยนั่งเรียงกันเต็มศาลาเนี่ยดูออกเลยดิฉันเคยได้ยินพระถามว่ายกมือมาสิไหนใครบ้างตั้งใจจะมาสึกพระ
ชัก อ้าว
หลวงพ่อถามแบบนี้เลยนะหลวงพ่ออำนาจ
แล้วทำไมคุณจะต้องไปยุ่งกับท่านเนี่ยผมถามเลยว่าคุณทำไมไปยุ่งกับท่าน
ถาม ยกมือมาเดี๋ยวนี้นะใครตั้งใจมาสึกพระไหนใครจะสึกพระไปให้ลูกสาวยกมือมาเบื่อจริงๆชอบมาสึกพระช่วงเข้าพรรษาไปให้ลูกสาวเนี่ยหลวงพ่อถามแบบนี้เลยนะนี่คือการป้องกัน จะมาโทษแต่ผู้หญิงก็ไม่ได้นะอาจารย์นะ
แล้วคุณลองไม่เปิดช่องเลย
ใช่ท่านต้องไม่เปิดช่อง <laughs> พระต้องไม่เปิดช่องนะ ใช่ป่ะ วัดวัดท่านนะอาจารย์ ท่านต้องวางกฎระเบียบเองนะ
เอาผมยอมแพ้ ผมยอมแพ้
<laughs> วัดวัดท่านนะ ท่านไม่ได้มาบ้านเรานะ เราไปบ้านท่านนะ
เอาละผมผมยอมแพ้คุณแต่หลักนี้นี่นี่เป็นเรื่องของกิเลสตัณหานะ
ค่ะค่ะ
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เอาละแต่ผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดที่มีการหลอกกันได้ทุกวันนี้
ค่ะ
เพราะคนเนี่ยที่เป็นพระเนี่ย
ค่ะ
ที่พระจริงๆเนี่ยจะไม่หลอกคน จะไม่หลอกให้ทำบุญจะไม่หลอกลวงว่าตัวเองมีคุณวิเศษยังไง
ค่ะ
เพื่อให้คนเนี่ยมากราบไหว้และหวังลาภสักการะ พระปลอมๆของปลอมเหล่านี้มักจะหลอกนะ และ คนโง่มันก็มีอยู่เยอะอยู่แล้ว ก็จะต้องติดเข้าไปอยู่ในกับดักของพวกนี้ อย่างที่ผมเคยมักจะพูดอยู่บ่อยๆว่า ทนายความผมไม่ได้หมายความว่าผมดีหรอกทนายความคนไหนที่ตรงไปตรงมาว่าความด้วยความรู้ความสามารถ ไม่ ไม่คุยโอ้โม้มากอะไรก็แล้วแต่ คนมักไม่ค่อยเอา คนเนี่ยมักจะติดคืออาจจะมีคนเอาล่ะแต่คนมักจะติดกับดักกับไอ้คนขี้โม้
ไอ้พวกที่ชอบบอกว่าครบเครื่อง
อ่าผมเนี่ย
มีมือตบ มีมือจ่าย
อาผมรู้จักคนนั้นผมติดไอ้นี่ไอ้นั่นเออไอ้นี่ผมซื้อได้
อ่่า อือฮะ ขู่ได้ อ่า ค่ะ
แล้วเชื่อมั้ยคนมีคดี ก็หลงเข้าไปติดกับดักก็ไอ้เนี่ย ผมเนี่ยเป็นเลขาธิการสภาทนายความเจอทนายความแบบนี้มาเยอะ
มีเรื่องร้องเรียนก็มากใช่ไหมอาจารย์
แล้ว เยอะแล้วปัจจุบันทุกวันนี้ก็มีอยู่ตลอด
อือฮึ
บางคนโดนเข้าไปแล้วห้าแสน บางคนโดนไปเป็นล้าน
อือฮึ
เมื่อวันเมื่อเมื่อเมื่อเร็วๆนี้ก็มาร้องกับผมโดนไปล้านห้า เชื่อว่ามันจะไปวิ่งคนนั้นคนนี้ได้ เห็นไหม เหมือนกัน พระที่แสดงออกว่ามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆจะโดยคุยเองก็ตามหรือแสดงท่าทีให้รู้ก็ตามหรือพวกลูกหาบก็ตามคอยไปพูด ไอ้คนโง่นี่ก็จะติดกับดักขึ้นมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราเนี่ยมีหลักยึด พอรู้แจ้งและรู้ว่าการปฏิบัติหรือความถูกต้องมันอยู่ตรงไหนหรือธรรมะที่ถูกต้องมันเป็นยังไงบ้างเนี่ย เราจะไม่ได้เราจะได้ไม่หลงละเมอเพ้อพกกับพระแบบนี้แล้วผมถามคุณอัญชลีนะ ผมถามในความรู้สึกเหมือนกันเวลาเจอพระที่โม้พระที่คุยแสดงออกเก่งอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย คุณเป็นผู้หญิงคุณรู้สึกยังไง
อ๋อไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใกล้พวกนี้ค่ะ
แสดงว่าคุณเป็นคนห่างวัด
เห็นหน้าก็รู้แล้ว เห็นหน้าก็รู้แล้ว องค์ไม่รับ
เหรอ
ไม่เคยได้เข้าใกล้เลยอาจารย์
เฮ้ยคุณเป็นคน
จริงๆจริงๆ
คุณเป็นคนห่างวัดหรือเปล่า
ก็เหมือนอาจารย์นั่นแหละ
เหรอ
ถ้าเลือกแล้วเราจะไม่เจอแล้วไอ้แบบเนี้ย
แต่เรามา
ถ้าไม่เลือกเนี่ยมันจะเจอ
เรามาคุยกันแบบตรง
สุ่มสี่สุ่มห้า
เอ่อคุยกันแบบตรงไปตรงมาเนี่ย
อืม
ปกติเนี่ย ผมเชื่อว่าทั้งชีวิตคุณอัญชลีและผมเนี่ยเราก็เดินกันมาถึงขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าหลักที่มันจะใช้ในชีวิตได้ดีที่สุดและเราอยู่บนโลกใบนี้แบบมีความสุขก็คือธรรมะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีธรรมะเนี่ยมันจะทุรนทุรายวุ่นวายสับสนโอลหม่านมากเลย แต่เรามีธรรมะ เหตุที่เรามีธรรมะนั้นเนี่ยเราก็ได้จากครูบาอาจารย์เป็นคนสอนส่วนหนึ่ง
จริงๆไม่ได้มีอะไรมากเลยอาจารย์เรียนมาแต่เด็กๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะ เราเรียนอิทธิบาทสี่ใช่ไหมเราเรียนเรื่องศีล สมาธิปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างแค่เราท่องแล้วเราก็ยึดและปฏิบัติให้ได้เนี่ยมันเป็นหลักในชีวิตเราจนถึงทุกวันนี้แล้ว
นะ ซึ่งการไปวัดนั่นมันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเราอยู่บ้านแล้วโอ้ยเราประพฤติปฏิบัติดีใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ไม่ได้จำเป็นที่ถึงขนาดว่าเฮ้ยจะต้องไปปฏิบัติที่วัดนุ่งขาวห่มขาว
ไม่ไม่ต้องใช้ความรู้ธรรมะชั้นสูงมาจัดการชีวิตอะไรเลยอาจารย์ จริงๆนะคะในชีวิตปกติเนี่ย แค่ถือศีลให้ได้รู้เหตุแห่งทุกข์รู้วิธีการดับทุกข์นะคะให้รู้ว่ามงคลชีวิตเนี่ยอะไร จริงๆเป็นผู้บริหาร ก็หาความรู้เพิ่มเติมหน่อยว่าพรหมวิหารสี่มันคืออะไรแตกย่อยสักหน่อยว่าวิธีการปฏิบัติจริงๆให้มันได้ผลคืออะไรมันก็อยู่ได้แล้วชีวิตนะอาจารย์คะ
ครับ
มันไม่ได้ยากอะไรนักหนา
แล้วอีกเรื่องหนึ่งผมว่าเวลาเรามีปัญหาขึ้นมาในชีวิตเนี่ยเรามักจะสติแตก
ค่ะ ก็ต้องไปหาหลวงพ่อขออาบน้ำมนต์หน่อยก็ยังดี
เพราะ <laughs> เออเวลาผิดหวังสามีไปมีภรรยาน้อยโอ้โหสติแตก
ค่ะ
ผิดหวังความรักก็จะฆ่าตัวตายผิดหวังทางธุรกิจก็จะฆ่าตัวตาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรามีหลักในธรรมะหรือที่เรามีการฝึกจิตกันบ้าง
อือฮึ
ที่เรียกว่ามีการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เราจะรู้เท่าทันมันไม่ทุรนทุรายเกินไป ผมเองเนี่ยก็ได้หลักอันนี้พออายุมากขึ้นเนี่ยเอาหลักพวกนี้มาใช้ในชีวิตสมัยก่อนเนี่ยอายุเราสามสิบกว่าสี่สิบโดนใครปะทะหน่อยโดยใครสวนหน่อยเราก็จี๊ดปี๊ด พอเราสนใจเรื่องพวกนี้เราไปฝึก เจริญสติบ้างนะฮะทำให้รู้เท่าทันว่าอ๋อ มันมีทุกข์เดี๋ยวมันก็มีสุขมันคู่กัน
ไม่ทุกข์เกินไปไม่สุขเกินไปไม่กรี๊ดไม่ปี๊ดอืม
เออไม่ทุกข์เกินไป ไม่กรีดสมัยก่อนนี่โอ้โหมีความสุขดิ
ดีใจมาก
แล้วมีความทุกข์ขึ้นมาโอ้จะเป็นจะตายทุรนทุรายทำไมต้องเป็นเรานะ
ค่ะ
แต่พอเดี๋ยวนี้พอเรารู้ว่าอ๋อพอมีสุขอ่าพอมีทุกข์เราก็ไม่ถึงขนาดทุรนทุรายตีโพยตีพายเกินไปเพราะเรามีสติที่เราได้ฝึกมันบ้าง
มันก็อย่างนั้นแหละ ค่ะ
พอรู้มันบ้างอ๋อมันเป็นอย่างนี้ แล้วมันมีดีใจเสียใจมีสมหวังมีผิดหวังถ้าเรารู้ว่ามันคู่ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะแล้วเราเอาสติคอยรู้ทันมันเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า เราจะอยู่บนโลกใบนี้แบบไม่ทุรนทุรายโดยไม่ต้องไปพึ่งหลวงปู่หลวงพ่อ ให้เขาหลอกเลิกอะไรอย่างที่เป็นข่าวกันเนี่ย
อาจารย์เขาหลอกเนี่ยเขาหลอกเอาเงิน จะได้บุญไหมถ้าไม่จ่ายเงิน